เวลาที่เราพูดถึงความหลากหลายทางชีวภาพ หลายคนอาจเข้าใจว่าหมายถึงธรรมชาติ ป่า เขา แม่น้ำ ทะเล แต่จริงๆ แล้วหมายถึงสิ่งมีชีวิตบนโลกทุกชนิดที่อยู่รอบตัวเรา และเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งเช่นกัน ถึงแม้เทคโนโลยีจะก้าวหน้าไปมาก แต่มนุษย์ก็ต้องพึ่งพาและใช้ประโยชน์จากความหลากหลายทางชีวภาพในการดำรงชีวิต เรามีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะความหลากหลายทางชีวภาพเลี้ยงดูเราครับ วันนี้นะครับกับอยากจะขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันในการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพกันนะครับผมเพียงแค่ทุกคนนะครับช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย แต่ให้ประโยชน์ที่มาก ด้วยการทำเรื่องง่ายๆนะครับที่ทุกคนสามารถทำได้ แต่ว่าให้การอนุรักษ์ที่ยั่งยืน น้อยแต่มากง่ายแต่ยั่งยืนกับทำได้ ทุกคนก็ทำได้ครับผมเราไปกันเลยครับ และอย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมว่าเรื่องของการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยเป็นเรื่องง่าย
ครับ อ่ะ
ๆ ที่ทุกคนเนี่ยก็สามารถทำได้ครับผมวันนี้นะครับผมก็เลยอยากจะขอเชิญชวนพี่ไมค์นะครับผม
ฮะ
มาร่วมเป็นอีกหนึ่งพลังนะครับในการช่วยกันรักษาความหลากหลายทางชีวภาพในวันนี้กันครับ
ใช่แล้วครับผมก็พร้อมมากๆเลยครับไม่ว่าจะไปบุกด่าลุยฟงลุยไฟ
อะไรบุกด่าคืออะไร
ไม่ใช่บุกป่าลุยไฟดุกลงอะไรไปได้หมดเลยหรือจะให้ลงห้วยลงหนองไปได้หมดเลยแต่
อ๋อ ครับผม
ครับผมแล้วคุณพาผมมาทำไมที่นี่ครับเนี่ย
อยากรู้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อยากรู้นี่เลยรับอุปกรณ์ไปก่อนเลย
อือฮึ อะไรอ่ะคุณจะชวนผมมาปลูกต้นไม้หรือยังไง
อ้าวถูกต้องครับผมวันนี้นะครับผมเนี่ยจะชวนพี่ไม้เนี่ยมาปลูกต้นไม้กันครับเพราะว่าการปลูกต้นไม้เนี่ยเป็นหนึ่งวิธีนะครับที่ง่ายมากๆทุกๆคนเนี่ยจะสามารถช่วยกันในการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องเข้าป่าอีกด้วย
โอ้มันก็ดีนะแต่พี่เตรียมตัวมาเดินป่านักมากเลยดูเสื้อผ้าดิ
ไม่ต้องถึงขั้นเดินป่าวันนี้เราแค่มาปลูกต้นไม้พอ
ได้ก็ดีครับผมเพราะว่าอย่างน้อยๆคนที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าอยู่ในเมืองกรุงเนี่ยที่อยากจะรักษาความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยก็ทำได้แน่นอน
ใช่ ไปพี่มาไป
เอ้ยเดี๋ยว
อะไร
แล้ววันนี้เราจะมาปลูกต้นอะไรอ่ะ
ด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับผมด้วยความที่โควิด
ครับ
-19 เนี่ยกำลังระบาดใช่ไหม
อ่ะ
เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปปลูกต้นฟ้าทลายโจรกันครับ
โอ
เข้าตีมไหมเข้าตีมไหม
้ เก่งอ่ะเนี่ยเราคิดเก่งแต่ถ้าเกิดเขาไม่มีต้นให้นะ
เอาไป ใช่ อะไรเดี๋ยวไปดูข้างหน้าไป
เออออกแล้ว ได้แล้ว
แล้วปลูกเสร็จแล้วทำไง
รดน้ำต้นไม้
โตไวๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนูเอ้ยเปียก
หรือเพื่อนๆนะครับผมจะมาปลูกสมุนไพรจำพวกตะขาบบินที่ช่วยเรื่องแมลงสัตว์กัดต่อย หรือว่าจะเป็นทองพันช่างที่แก้พวกสะเก็ดต่างๆ ตามผิวหนัง หรือพวกเพชรสังฆาตก็ได้ครับที่แก้ริดสีดวงได้เป็นอย่างดีเลยครับผม
นอกจากวันนี้ที่เราปลูกพืชสมุนไพรแล้วด้วยเนี่ยเราก็จะมีการปลูกผักด้วยเช่นกัน
ครับ
นี่
คืออะไร
ฮ่าพริกชีน่า
ชี้ฟ้า
ก็ <laughs> ไอ้นี่มันชี
นี่เขาเขียนว่าผักกับหัว
อ๋อเหรอเออจริงคุณ
อ๋อใช่นี่เขามีงอกออกมาข้างล่างด้วยและหลายๆคนนะครับอาจจะคิดว่าการปลูกพืชหรือว่าปลูกผักเนี่ยอาจจะไม่ได้ส่งผลต่อโลกเรามากเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดพวกเราเนี่ยหลายๆคนเนี่ยช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับผมก็จะส่งผลประโยชน์นะครับต่อโลกของเรานะครับผมแล้วก็ต่อตัวเราเป็นอย่างมากเลยนะครับ
อย่างเช่น การปลูกผักปลอดสารพิษ ไม่ใช้สารเคมีก็เป็นการช่วยอนุรักษ์พันธุกรรมไว้ได้อีกทาง และยังช่วยฟื้นฟูระบบนิเวศให้ดีขึ้น หรือจะปลูกผักสวนครัวบนคอนกรีต เช่น คะน้า ผักบุ้ง กวางตุ้ง รวมทั้งผักสลัด เช่น สลัดครอส กรีนโอ๊ก ทุกคนทำได้ เพราะว่าใช้พื้นที่น้อย อยู่บ้านหรือว่าอยู่คอนโดก็สามารถปลูกได้ครับ ช่วยให้เราเนี่ยมีผักสด กินดี ปลูกง่าย ไร้สารพิษไว้ทานที่บ้าน หรือว่าเพื่อนๆนะครับ สามารถนำไปจำหน่ายสร้างรายได้อีกด้วยครับ
พี่ไมค์ตอนนี้ผมหิวมากๆเลยเนี่ย
ไม่ใช่แค่ครับพี่ก็หิว
เอาพี่ก็หิวใช่ไหมงั้นผมจะพาพี่ไมค์เนี่ยมากินอาหารกันครับผม
ใช่ มันอยู่ข้างหน้าพี่แล้วพี่อยากรู้ว่ามันคืออะไรบ้างแนะนำใช่
อยากรู้ใช่ไหม จัดไปผมเนี่ยสั่งมาให้พี่ไมค์แบบจุกๆเลยครับผมเมนูแรกนะครับมีชื่อว่าผัดผักหมูกะปิครับ
ฮะ อ่า
ต้มแซ่บกระดูกหมู
อ่าฮะ
ผัดผักไชยาครับผม
ครับผม
ส่วนเมนูที่4นะครับสลัดผักนั่นเองครับผมส่วนนี่ที่วางต่อหน้าเรานะครับนั่นก็คือข้าวคลุกกะปินั่นเองครับผมแล้วพี่มายรู้ไหมว่าการกินอย่าเพิ่งหยิบใจเย็นใจเย็นการกินเนี่ยเป็นอีกหนึ่งวิธีการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพที่ดีมาก
เออ จ้า อื ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่น่าจะเกี่ยวข้องอะไรกันไหม
ๆงงใช่ไหม
งง
การกินนี่แหละครับพี่มายเป็นหนึ่งในวิธีการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพที่ง่ายมากๆเลยทุกคนเนี่ยสามารถทำได้ด้วยครับเพราะว่าในหนึ่งมื้อเนี่ยเราก็ต้องมีกินทั้งหมูบ้างผักบ้างไก่บ้างพี่มายรู้ไหมเพราะอะไรเพราะว่าการที่เรากินหลากหลายแบบนี้เป็นการช่วยรักษาพืชหรือว่าสัตว์บางชนิดไม่ให้สูญพันธุ์ไปด้วยครับ
ครับ อ่า อ่า เนี่ยเออ อ๋อจะบอกว่าถ้าเกิดเรากินอะไรซ้ำๆเดิมๆวนลูปเดิมๆน่ะ
ใช่
เกษตรกรน่ะเขาก็จะแบบปลูกแต่อย่างนั้นอย่างนั้นมาเพื่อส่งให้เราใช่ไหม
ใช่ลองคิดตามถ้าเกิดสมมติคนเราคนทั้งประเทศเลยเนี่ย
อ่า
70 กว่าล้านคนเนี่ยกินผักอยู่แค่ชนิดเดียวใช่ไหมเกษตรกรเนี่ยก็จะหันมาปลูกผักเพียงแค่ชนิดเดียวก็จะทำให้ความหลากหลายทางชีวภาพของโลกเราเนี่ยลดลงหายลงไปด้วยครับ
อ่า อ่าฮะ โอ้
ที่สำคัญกว่านั้นอะไรคืออะไรรู้ไหมหลังจากที่เรากินแล้วเนี่ยเราต้องกินให้หมดด้วยนะครับเพราะว่าเศษอาหารที่เรากินไม่หมดเนี่ยที่เหลือไปเนี่ยก็จะกลายเป็นขยะอาหารใช่ไหมครับซึ่งขยะอาหารเนี่ยแหละครับผมที่ทำให้เกิดก๊าซเรือนกระจกและก็ภาวะโลกร้อนนั่นเองครับ
อ่ะไม่ต้องห่วงครับผมยังไงเดี๋ยวพี่จะกินให้หมดแน่นอนถ้ากินไม่หมดจริงๆพี่จะเอากลับบ้านเนาะ
ดีมากครับ ครับผมดีมากครับงั้นนี้ไปกินกันดีกว่าครับผม
เออ โอ้ ยไปไปไป
นี่ผมเล็งมานานแล้ว หมูกะปิ
อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ยพี่ใหม่
โอ้ยครับผมนอกจากที่เราสองคนนะครับชอบกินแล้วเรายังชอบเที่ยวอีกด้วยนั่นเองครับผมโดยเฉพาะสถานที่แบบธรรมชาติธรรมชาติกว้างๆสีเขียวๆมองไปสบายตาและที่สำคัญครับต้องแบบว่าหายใจแล้วชุ่มปอดอย่างเช่น
ขนาดนั้นเลยใช่ไหมครับ
สดชื่น
ใช่แล้วครับพี่ไมค์การที่เราเนี่ยออกไปเรียนรู้ความหลากหลายทางชีวภาพหรือว่าการออกไปศึกษาสิ่งมีชีวิตรอบๆตัวเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่าจะเป็นนกนานาชนิดเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่กราฟเนี่ยชอบทำมากๆเหมือนกันครับเพราะว่าอย่างในคราวที่แล้วเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ไปที่จังหวัดนนทบุรีครับผมก็มีโอกาสได้ไปศึกษาสวนทุเรียนนนท์
ครับ
แล้วก็ได้มีโอกาสไปที่วัดสวนใหญ่ด้วยมีโอกาสได้ไปดูนกแก้วโม่งครับที่วัดสวนใหญ่ที่เขาเนี่ยอนุรักษ์เอาไว้เพื่อไม่ให้นกแก้วโม่งเนี่ยสูญพันธุ์ไปนั่นเองครับ
ที่สำคัญก็คือจะต้องท่องเที่ยวแบบไม่รบกวนธรรมชาติ หรือทำลายความหลากหลายทางชีวภาพ เวลาไปเที่ยวทุกครั้งจะต้องไม่ทิ้งขยะ โดยเฉพาะพวกพลาสติกต่างๆ ขวดน้ำหรือกล่องโฟม เพราะหากสัตว์ทะเลหรือสัตว์ป่าเผลอกินเข้าไป ก็จะเป็นอันตรายและทำลายระบบนิเวศครับ หรือถ้าไม่มีเวลาไปไหนไกลๆ ตอนนี้ในเมืองก็มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร และสวนสาธารณะต่างๆ ที่เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพ
ครับผมต้องบอกได้เลยนะครับว่าการอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพเนี่ยฮะมันง่ายมากๆและมันอยู่ใกล้ๆกับตัวเราทุกคนเลยนั่นเองครับเพียงแค่เราใส่ใจและเอาใจใส่กับสิ่งรอบข้างให้มากขึ้นนะครับ
และกับนะครับผมก็มีอีกหนึ่งวิธีนะครับที่วัยรุ่นคนคูลๆของเราเนี่ยสามารถทำได้ง่ายเลยนะครับผมเกี่ยวกับการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพครับ
ยังไงครับผม
อยากรู้ไหม
อยากรู้ที่สุด
อยากรู้เดี๋ยวไปดูกันครับผม
นั่นแน่
นั่นแหละถ่ายเข้าไปถ่ายไปเยอะๆชอบวิวอะไรพวกนี้ถ่ายเข้าไป
ไอ้ที่บอกว่าให้มาทำอะไรคูลๆเท่ๆเพื่อที่จะแบบ <laughs> ไปรักษาในส่วนของระบบนิเวศเอ่ยความหลากหลายทางชีวภาพเอ่ย
อืม อืม
แล้วให้มาถ่ายรูปทำไม
แค่การถ่ายรูปเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งวิธีในการรักษาความหลากหลายทางชีวภาพแล้วนะ
ยังไงอะ
เพราะว่าหลังจากที่เราเนี่ยถ่ายรูปธรรมชาติหรือว่าความหลากหลายทางชีวภาพเสร็จแล้วเนี่ยเราเนี่ยก็จะนำไปใช้ผ่านทางโซเชียลต่อให้เกิดประโยชน์นั่นเอง
เอาไปแชร์เหรอ
ถูกต้องครับผมเราเนี่ยก็จะนำภาพเหล่านี้เนี่ยที่เกี่ยวกับความหลากหลายทางชีวภาพหรือเกี่ยวกับระบบนิเวศทางธรรมชาติต่างๆเนี่ยไปแชร์ต่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้มาฟังประสบการณ์ดีๆแบบนี้แบบพวกเรากันครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook Twitter Instagram หรือว่าช่องทางโซเชียลต่างๆเนี่ยก็สามารถนำไปแชร์เรื่องราวดีๆพวกนี้ให้เพื่อนๆฟังได้เหมือนกันครับ
เพราะว่าธรรมชาตินะครับผมเป็นส่วนที่หลอมรวมนะครับสิ่งมีชีวิตเอาไว้อยู่ด้วยกันบนโลกใบนี้นั่นเองครับใช่ว่าเราจะรักแค่ธรรมชาติ หรือว่ารักแค่ความหลากหลายทางชีวภาพเท่านั้นยังไม่พอนะครับเรานะครับต้องอนุรักษ์เอาไว้นะครับให้อยู่กับเราแบบยั่งยืนครับ
ใช่ครับ ผมแล้วก็พี่มายนะครับ ผมจึงขอเป็นอีกหนึ่งพลังนะครับ ที่จะขอเชิญชวนทุกคนให้มาร่วมตระหนักรู้นะครับ ว่าการใช้ชีวิตของเราเนี่ยส่งผลกระทบต่อธรรมชาติมากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับ
และอยากให้ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับ ใส่ใจสิ่งรอบข้างนะครับผมเพื่อรักษานะครับ ระบบนิเวศ และก็รวมไปถึงนะครับความหลากหลายของทางชีวภาพด้วยนั่นเองครับ
ใช่ครับผม และหลังจากที่เราทำจนชินแล้วใช่ไหมครับ เราเนี่ยก็ต้องนำสิ่งที่รู้เนี่ยไปแชร์ต่อให้คนอื่นอีกด้วย เพื่อให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันรักษาความหลากหลายทางชีวภาพให้มีความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อให้ทุกชีวิตนะครับได้พึ่งพาและใช้ประโยชน์จากความหลากหลายทางชีวภาพอย่างยั่งยืนครับ